คลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนเล่น Sinestrea ครับป่าที่ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่เพราะว่าตัวมันเล่นยากครับผมตัวมันเนี่ยต้องอาศัยการคำนวณ damage นะครับเพราะว่าตัวมีสลับเลือดนะครับแล้วตัวมันเนี่ยก็ต้องฟาร์มต้องรวยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเหมือนตัว carry ตัวหนึ่งนะครับผมเป็น assassin กึ่ง carry นะสำหรับตัวของ Sinestrea แต่ว่า Sinestrea เนี่ยมันก็มีความเก่งตรงที่ Sinestrea มีดูดเลือดครับและดูดเลือดเนี่ยคือแรงมากๆครับผมถ้าเกิด trade 1-1เนี่ยสู้ได้ยากครับผมแล้ว Sinestrea ก็ยังมี damage ด้วยนะครับผมและยังมี skill passive ที่สามารถกดเกิดได้นะครับอันนี้นี่คือทีเด็ดมากแต่ว่ามันก็มีเงื่อนไขในการกดเกิดนะครับผมเราต้องฆ่าครบ7ตัวก่อนเราถึงจะกดเกิดได้นะครับถ้าเกิดเรามีเกาะเกิดเนี่ยเหมือนเรามีเกิด2ชีวิตเลยนะถ้าเกิดเรากดทันแล้ว Sinestrea เนี่ยก็ยังมี passive ที่หายตัวได้ด้วยครับจะเป็นการยืนหลับนะครับผมยืนหลับดักฆ่านะถ้าเกิดดักฆ่าได้ตัวนี่ผมบอกเลยนะฝั่งตรงข้ามนี่คือปั่นป่วนแน่นอนอาจจะเดินไปไหนเนี่ยก็ระแวงโอเคแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมในตัวเกมเนี่ยผมก็ขอทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้หน่อยนะครับหรือว่าใครที่ดูกันมานานแล้วแล้วก็ชอบช่องของเราเนี่ยก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมโอเคถ้าคุณพร้อมเลยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหา ID เกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆผมแนะนำเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง 200,000 คนสนใจติดต่อทางเพจได้เลยครับ Khanthep เว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นเกมโทรศัพท์มือถือหรือว่าเกม PC อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทยสามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ www.khanthep.in.th ก่อนจะเข้าไปรับชมในตัวเกมเนี่ยผมว่าผมพาทุกคนเนี่ยมาทำความเข้าใจ skill ของ Sinestrea กันก่อนดีกว่าเรามาเริ่มกันที่ skill passive ครับ passive เนี่ยคือ Blood Ritual นะครับผม skill เนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อเรากดใช้แต่ถ้าเกิดเราไม่มี stack ถึง7 stack เนี่ยเราเกิดมาเราก็จะระเบิดตัวเองตายไปทันทีเลยนะครับอ่ะแบบนี้ถ้าเกิดเราไม่มี stack นะ กดแล้วมันก็ชาร์จเนี่ยแล้วมันก็จะระเบิดตัวเองทำ damage ครับแล้วก็ตายไปเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเรามี stack ครบ7 stack เนี่ยเราจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาเราจะระเบิดตัวเองแล้วเราก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับวิธีการเก็บ stack เนี่ยก็คือการฆ่าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับต่อมานะครับในส่วนของ skill 1นะครับ skill 1เนี่ยเราจะสะสม stack ได้2 stack ครับพอกดก็จะสไลด์ไปข้างหน้าแบบนี้นะครับผมแต่ว่ามันมี1 mechanic ครับ Sinestrea เนี่ย passive มันจะหายตัวได้นะครับผม passive ของ skill 1นะมันจะหายตัวได้มันเหมือนเป็นสถานะแบบยืนหลับแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมองไม่เห็นนะครับแล้วตอนที่เราหายตัวอยู่แบบนี้เราสามารถสไลด์ skill 1ไปเรื่อยๆได้ศัตรูจะมองไม่เห็นนะตอนที่เราสไลด์เนี่ยสไลด์ไปเรื่อยๆได้เอาไว้เล่นในจังหวะแบบดักฆ่าหรือว่าจะดักไปขโมย dark ก็ได้นะครับผมเนี่ยก็เป็นจุดหลัง dark อ่ะเรามายืนหลับอยู่ตรงเนี้ยฝั่งตรงข้ามตี dark ใช่ไหมเราก็รอกดผนึกปึ้งแล้ว dark ประมาณนี้นะครับผมแล้วเมื่อก่อนเนี่ย skill 1ของ Sinestrea เนี่ยเหมือนว่ามันจะหลบการโจมตีได้ด้วยนะแบบ skill ในลอยเข้ามาแง่มันสามารถ dash หลบได้ แต่เหมือนว่าตอนนี้คือมันไม่สามารถหลบได้แล้วนะครับ เหมือนว่าเขาจะปรับแล้วนะ แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้เห็น patch นะว่าเขามีปรับมา patch ไหน ก็ใครที่เป็น main Sinestrea เนี่ยลองคอมเมนต์บอกผมได้นะว่า skill หนึ่งเนี่ยมันยังหลบได้อยู่หรือเปล่า เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันยังหลบจุ๊บวิล่าได้อยู่เลยนะ โอเคครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น skill 2ครับ skill 2 Sinestrea เนี่ยจะมี 2 โหมดครับ เป็นโหมดตีใกล้กับโหมดตีไกลนะครับ โหมดตีใกล้เนี่ยเราตีดูดเลือดนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเสียเลือดดูนะครับ แล้วก็ตีดูดเลือด เห็นปะดูดเลือดแรงมากเลยนะครับผม ส่วนอีกโหมดนึงเนี่ยจะเป็นโหมดตีไกลครับ โหมดตีไกลเนี่ยก็จะเสียเลือดตัวเองนะทุกคน แต่เหมือนว่าในโหมดฝึกซ้อมเนี่ยมันจะ bug นะทุกคน คือเลือดเราไม่ลด เห็นปะพอเราปาไปเนี่ยเราจะมี stack ขึ้นด้วยนะครับผม stack เนี้ยเราสามารถโยนใส่ศัตรูได้นะครับ หรือว่าเราจะดึงมีดเข้ามาหาตัวเราก็ได้เราโยนใส่ creep มันก็จะทำ damage แต่ถ้าเกิดเราดึงมีดเข้ามาหาตัวเรานะครับผมมันก็จะดูดเลือดเราคืนมานะครับผมเห็นปะเลือดเราจะคืนมานะ แต่ว่ามันก็จะสร้าง damage ด้วยนะ ตอนที่มันดึงมีดกลับก็เลือกใช้เอาครับสถานการณ์ ถ้าเกิดเราต้องการเลือดเราก็ดึงมีดกลับ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะฆ่าเนี่ยเราก็โยนมีดใส่ศัตรูไปได้เลย ต่อมานะครับในส่วนของ ulti นะครับผม ulti เนี่ยคือเขาก็เรียกกันว่าสลับเลือดนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือมันมีการคำนวณที่แบบคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดอะมันไม่ได้แบบสมมติว่าถ้าเกิดเลือดเรามิดหลอดอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวดูนะ ถ้าเลือดผมแบบมิดหลอดแล้วผมไปสลับเลือดเนี่ย มันก็สลับมาไม่ได้แบบเต็มหลอดนะ ทุกคนเห็นเลือดเขาไหมเลือดเขาเต็มหลอดนะ แต่ว่าเราสลับปุ๊บ อ่ะเราก็ได้มาแค่ 4,000 นะครับผม เหมือนว่ามันจะคิดจาก Max HP สูงสุดของฝั่งตรงข้ามนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปสลับเลือดแท้งอย่างเงี้ยถ้าไปสลับเลือดแท้งที่แบบมี max เลือดสัก 20,000เนี่ยแล้วเลือดเราแค่ 8,000อ่ะยังไงสลับมาเนี่ยมันก็มีโอกาสที่เลือดจะเต็มสูง อันนี้ต้องทำความเข้าใจว่ามันไม่ได้สลับเลือดกันนะ มันมีเปอร์เซ็นต์การคิดคำนวณของมันอยู่นะครับผม หรือว่าถ้าเกิดแบบเขาเลือดน้อยเนี่ย แล้วเราไปกดตีเนี่ย อันนี้ก็แน่นอนครับ เขาจะได้เลือดจากเราไปนะครับทุกคนดู เห็นปะ เขาจะได้เลือดจากเราไปนะ เลือดคือเลือดเขาเพิ่มนะครับ แต่ว่าในโหมดฝึกซ้อมเนี่ย มันไม่ลดเลือดตัวเองนะครับผม ถ้าเป็นในโหมดจริงเนี่ยเลือดเราเนี่ยจะลดนะครับ ก็ในกรณีเดียวกับ skill 2เลยเนี่ย skill 2ตีเนี่ยเลือดเราเนี่ยคือก็ไม่ลดนะครับ แต่ถ้าไปในโหมดเกมจริงๆเนี่ยเลือดเราเนี่ยจะลดนะครับ และอีกหนึ่ง mechanic ของ ulti เนี่ยก็คือเราสามารถกดตอนที่เราโดน stun หรือว่าโดน knock up ได้สมมุตินะถ้าเกิดเราโดนเทนไถใช่ปะเรากด ulti ปึ้งเราหลุดจากการไถของเทนทันทีนะ ตอนเรากด ulti เนี่ยตัวเราจะเป็นอมตะด้วยทุกคนเห็นปะมันจะมี immune ขึ้นมานะครับผมหลบการโจมตีทุกอย่างได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ stun ศัตรูด้วยนะ แบบขัดศัตรูแบบเทนไถอยู่เงี้ยเรา ulti ปุ๊บเทนหยุดไถทันทีเลยครับผมแล้วเราก็ฟาดต่อหรือว่าเราจะหนีก็ได้นะครับผมก็แล้วแต่สถานการณ์ เรามาดูในส่วนของเซต item rune พลังแฝงกันครับว่าผมใช้เซตอะไรนะครับ เซต item เนี่ยผมก็จะเล่นเป็นเซต damage เลยนะครับ แต่ว่าตัว Sinestrea เนี่ยมันก็ประยุกต์ใช้ได้นะอ่ะถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นตัวแท้งเยอะๆเลย เราต้องสู้กับพวก fighter พวกแท้งเยอะๆเนี่ย เราอาจจะเล่นเป็น มุรามาสะแทน Broken Spear ก็ได้นะครับ แล้วก็ไปเป็น Talon แทน Oni Arm นะครับผมแล้วก็ไปเป็นดาบแดงก็ได้นะครับ หรือถ้าเราแบบเกมนี้เราไม่ได้นำมากเราต้องการของกันเนี่ย สมมติเราเล่นเป็นเซต damage อยู่ใช่ปะแต่ว่าชิ้นที่ 5 เนี่ยเราต้องการของกัน ตัวฝั่งตรงข้ามเนี่ยอาจจะเป็นตัวกายภาพแรง เราก็สามารถเล่นเป็น Shield of Loss ได้ทำไมผมถึงเลือกเป็น Shield of Loss เพราะว่า Shield of Loss เนี่ยมันทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย slow ด้วย ถ้าเกิดตีเรานะครับ Sinestrea เนี่ยมันก็จะไล่ได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือว่าถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นตัวเวทจะจัดเกิดอาคิล่าเกิดทูเรนเกิดเงี้ยก็เป็นทอยได้ ในชิ้นที่ 5 นะครับ ส่วน boots เนี่ยเลือกออกเอาแบบตามสถานการณ์นะครับ ถ้าเกิดมั่นใจหน่อยก็เป็นบูทตีไวนะครับ บูทตีไวนี่ก็มีดูดเลือดให้ด้วยนะครับผม ไม่สิมันเป็นการฟื้นฟูเลือดนะครับสำหรับบูทตีไวนะครับผม หรือว่าก็จะเป็นบูทต้านก็ได้ถ้าเกิดว่าตรงข้ามเนี่ยซีซีหนักๆนะครับ หรือว่าฝั่งนู้นเนี่ยตัวกายภาพแรงๆ อย่างเช่นมีลิง มีนาคอสอะไรเงี้ย เราจะเล่นเป็น Sonic Boots เพื่อจะมาสู้ก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวเราเนี่ยมีดูดเลือดด้วย ถ้าเกิดเรามี Sonic Boots เนี่ย ก็จะช่วยทำให้เราโดนตีได้เบาลงแล้วก็ดูดเลือดอีกเนี่ยยังไงก็ชนะฝั่งตรงข้ามได้ง่ายแน่นอนนะครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะเซต item ที่มันจะสามารถเปลี่ยนได้ครับ ตัว Sinestrea เนี่ยมันก็ไม่ได้ fix นะว่ามันจะออกเป็น Broken หรือว่ามันจะออกเป็นมูลานะครับ จริงๆเนี่ยเกมนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันไม่มีแท้งเลยเราอยากเล่นมูลามันก็ได้นะครับผมเพราะว่า มูลาเนี่ยคือมันตีเข้าทุกตัวแหละทุกคนแต่ว่า Broken เนี่ยมันจะเจาะตัว บางๆได้ดีกว่า แต่ว่าจะบอกว่าไม่มีแท้งเลยก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันจะต้องมี roam มาอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรา เกมนี้เราไม่รู้จะออกอะไรดี Broken กับมูลาก็เล่นเป็นมูลาก็เล่นได้นะครับผม ส่วนชิ้นที่4เนี่ยก็จะเป็น Oni Arm ก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปเล่น Talon อยากได้ดูดเลือดตีไว จริงๆเนี่ยมันก็เล่นได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเซตมูลา Talon หรือว่าจะเป็นเซตBroken Spear Oni Arm นะครับ แต่ผมจะให้ choice ไว้แบบนี้นะ ถ้าเกิดอยากเล่นสมดุลเนี่ยก็เป็นมุรามาสะ Talon อันนี้คือเล่นได้แบบแทบจะทุกเกม นะครับ แต่ถ้าเกิดเราแบบอยากได้ damage อยากได้ความมั่นใจนะครับผมแบบเข้าไปฟันแป๊บเดียวตายนะครับ ก็เล่นเซตแบบผมได้นะ เป็นเซต damage นะครับผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับ item ของ Sinestrea ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นพลังแฝงครับ พลังแฝงผมก็ใช้พลังเป็นพลังแฝงนี้เลยนะครับผม แต่มันก็ยังมีพลังแฝงที่สามารถใช้ได้มากกว่านี้อีกนะ ก็เช่นพลังแฝงดาบนะครับ แต่ว่าใน top serv ไม่มีใครใช้เลย เป็นพลังแฝง duel นะ พลังแฝงนี้นะครับ ก็ เล่นได้นะ แต่ผมว่า มัน damage มันไม่ได้จัดเท่าแบบ Holy Summoner นะครับผม ก็จะเล่นเป็น Holy Summoner นะ ส่วน rune เนี่ยสีแดงเนี่ยผมจะเล่นเป็น Awake นะเพราะว่าผมชอบตีไวนะครับผม หรือว่าใครไม่ได้ชอบตีไวขนาดนั้นแบบอยากได้อัตราคีเนี่ยก็เล่นเป็น rune Rage ได้นะ rune Rage ก็เล่นได้แต่ผมชอบ Awake มากกว่า เพราะว่า Awake เนี่ยผมเอามา combo กับพลังแฝงไง ยิ่งเราตีไวนกกระจิบมันก็ยิ่งตีไวนะครับผม ส่วนสีม่วงเนี่ยก็จะเป็นสปิริตนะครับ ส่วนสีเขียวเนี่ยก็จะเป็น Dragon Claw นะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับเซต item rune แล้วก็พลังแฝงนะครับผมโอเคถ้าทุกคนพร้อมเลยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่ Sinestrea นะครับในตำแหน่งของ jungle นะครับสำหรับ Sinestrea เนี่ยก็ไม่ค่อยนิยมสักเท่าไหร่ในตอนนี้นะครับคนเล่นก็น้อยนะครับผมเนื่องจากตัวมันเล่นยากครับแล้วก็ใน meta นี้เนี่ยมันไม่ได้เหมาะกับ Sinestrea สักเท่าไหร่ meta นี้เนี่ยมันเป็น meta ที่แบบต้อง fight ต้องบวกกันนะครับส่วน Sinestrea เนี่ยมันเป็นตัวที่ต้องฟาร์มไง ต้องมีของต้องฟาร์มถึงจะเก่งนะครับ ถ้าไปเปรียบเทียบกับเอเรนดอร์เนี่ยเล่นเอเรนดอร์ดีกว่านะครับผมเป็นตัวสไตล์คล้ายๆกันนะฟาร์มมีของแล้วก็เก่งอ่ะ Sinestrea ก็ตีไกลได้ตีใกล้ก็ดีนะครับผม ก็คล้ายๆเอนดอร์เป็นตัวฟาร์มไวแต่เอนดอร์มันยังมี skill เข้า fight ไงเอนดอร์มันยังมีซีซีนะครับผมแล้วก็ตำแหน่งในการยิงเนี่ยมันก็จะค่อนข้างไวกว่า ถึงแม้ว่า Sinestrea เนี่ยมันจะมี skill หายตัวมี skill กระโดดนะครับผม แต่ว่า มันก็ยังเล่นยากกว่าตัวของเอเรนดอร์อยู่ดีนะครับคนก็เลยไปเลือกเล่นเอนดอร์นะแต่ Sinestrea เนี่ยมันจะคล้ายๆกันเลยอะถ้าเกิดแบบได้รวยได้ snowball มันก็จบเกมได้ง่ายเหมือนกันนะครับ แต่ Sinestrea มันก็ต้องการของเลยทุกคนแบบมันต้องการของสักประมาณ3ชิ้น4ชิ้นน่ะ ไม่ดิ4ชิ้นขึ้นเลยแหละมันถึงจะเก่งนะครับ แต่ว่ามันเป็นตัวที่1-1เก่งมากนะ1-1เนี่ย เพราะว่าตัวมีดูดเลือดครับแล้วถ้าเกิดมันรู้สึกว่ามันจะแพ้เนี่ยมันก็กด ulti สลับเลือดได้นะครับ ชนะตัว burst หลายๆตัวด้วยพวกตัว burst ที่กระโดดเข้ามาหาอย่างเช่นเป็นนาคอสเป็นอ้อยหรือว่าเป็นแพนด้าอะไรพวกนี้นะครับก็สู้ได้นะครับวันเดอร์อะไรเงี้ยก็สู้ได้นะครับผม เป็นวอลขาดก็สู้ได้นะ ตัวของ Sinestrea เนี่ยมันจะแพ้หลักเลยก็จะเป็นพวกตัว skill ไกลๆ poke แรงๆนะครับเพราะว่าเราจะเข้าไปสลับเลือดไม่ได้เช่นแบบแพ้เอลสูเงี้ย ยืนหายตัวก็ไม่ได้ด้วยนะเอลสูมันเห็นด้วยนะครับถ้าเกิดเรา ไปยืนตรงแท็บ เอางี้เราก็มาพาวันเดอร์เดินครับผมจะเลือกเอาเป็น Dark นะครับเพราะผมคิดว่าผมน่าจะ fight ตรงมังกรไม่ไหว Sinestrea มันไม่ได้ต้องการ fight อะต้นเกมอะมันต้องการแบบฟาร์ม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 แล้วก็เอาเงินมาตบนะครับประมาณนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ ฝั่งนู้นเนี่ยก็จะเอา buff มังกรอยู่แล้วแล้วก็แลก object กันไปครับดีกว่าแบบเราไม่ได้อะไรเลยนะครับดีกว่าแบบเรามาฝืนเล่นตรงมังกรแล้วเราก็แพ้ fight มังกรนะแต่ถ้าแบบทีมเราเนี่ยทำเขาเจ็บได้แล้วฮีโร่เราเนี่ยต้นเกมเยอะๆเนี่ยคุมตรงแม่น้ำคุมตรงมังกรได้เนี่ยเราก็ควรที่จะมาเอามังกรนะแต่ว่าเกมเนี้ยผมก็มาโซโล่ไงผมก็ไม่รู้ว่าทีมผมเล่นได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ต้องเล่นเอาชัวร์นะครับผมเอาชัวร์ที่ในแบบที่ตัวเองคิดว่าแบบ เล่นอย่างนี้แล้วมันชัวร์กว่าอะไรประมาณนั้นนะครับ แก๊กดูดระยะฉีด ผมฟรีผมจะเปลี่ยนเป็นโหมดตีไกลนะเพราะว่าโหมดตีไกลเนี่ยมันจะเติม damage ได้โดยการโยนมีดใส่ ผมจะต้องเล่นมาเป็นบูต้านว่ะทุกคนในเกมนี้เพราะว่าเราเจอกับแก๊ก จริงๆเนี่ย Sinestrea มันก็หลุดจากแก๊กได้แหละแต่ว่า ซีซีแก๊กอะไรล่ะเทน Sinestrea มันก็หลุดจากเทนได้มันมี ulti ที่เอาไว้กดขัดนะครับผมแต่ว่า ยังไง skill มันก็น่ารำคาญอยู่ดีไม่ว่าจะเป็น skill stun ของ กีล่าหรือว่าจะเป็น skill จับไม้จับมือของมาลอดอะไรอะ ชื่ออะไรนะไอ้ม้าเนี่ยชื่อวัวขาด วัวขาดเนี่ยโอ้เริ่มเบลอผมดึกแล้วนะครับผม พูดผิดพูดถูกต้องขออภัยด้วยนะครับผม แต่จะพยายามอธิบายให้มันแบบ ทุกคนดูแล้วเข้าใจการเล่นของ Sinestrea นะ สังเกตนะครับผมจะไม่ค่อยไปวอลแวร์จุกจิกกับใครนะในช่วงต้นเกมอะผมต้องการหาของก่อน ถ้าเสียงอู้อี้ไปเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะรู้สึกว่าตอนนี้แน่นๆจมูกครับภูมิแพ้กำเริบนะครับเฮ้ย โอ้โห มากี่คนเนี่ยพี่ มากันสี่เลยเหรอ สอนสี่ตำรวจจับนะสอนสี่ตำรวจจับนะ โยนมีดครับโยนมีดครับโอ้โหลิเลียใจกล้าจัด โอเคเอ้ยดึงได้ครับอย่างงี้ ตีฟรีอีสปอตสวยมาดิ ตีฟรีเฮ้ยไม่ฟรีละ มีสลับเลือดไปหนึ่งที ม้าแบบงงม้างงก็ตายไปเลย <laughs> เอ้ยสวยนะ เอ้ยยังมีมาอีกเหรอโอ้มาเรื่อยๆว่ะ เติมกันเรื่อยๆไม่หยุดหย่อน แก๊กยังไงช็อตนี้ ดึงไหม ยังจุกอยู่แก๊กปับสวยผมตีครับผมตีครับ ต้องไปว่ะผมต้องไปว่ะทุกคน มันมาขนาดนี้แล้วผมก็ต้องไปว่ะ ไฟแรกถือว่าแบบเราสวยนะอันนี้คือไฟใหญ่นะทุกคน ฝั่งนู้นก็มาเติมเรื่อยๆนะครับ อ้าวทอนฟิกเหรอ ฟิกแหลมหน้าเหรอฟิกแหลมหน้าก็ต้องโดนนะครับ ผมมาว่ะทุกคนผม3 kill ต้นเกมแบบนี้คือ ยาวนะถ้าแบบนี้ คือไปเรื่อยๆนะรวยแน่นอน ที่นี้ผมคีย์เป็น spear ไว้นะแต่ผมคิดว่าเราควรจะต้องเป็นโบเคนนะครับผมเอามา damage โบเคนนี่แหละของแท้เลยเกมนำแบบนี้โบเคนเลย แบบตีแรงๆครับผม เรามีสลับเลือดนะเราห้าวได้ โอเคฟาร์มต่อฟาร์มต่อทุกคน แต่ว่าสลับเลือดเนี่ยระยะมันก็ใกล้นะเราก็ต้องเป็นตัวตีใกล้เอ้ย ทำอะไรอ่ะพี่ เอ๊ะคีล่า มันเหมือนจะไม่มี skill แล้วเนี่ย โดนดิ โดนดิแก๊กดูดมังกรสะบัดมังกรพวกเรา <laughs> ไอ้สวยนะ กรนี่มาเรื่อยๆเลยว่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง passive ของ ulti นะครับ ulti เนี่ยถ้าเกิดเลือดเราเนี่ยต่ำกว่า 40% เนี่ย เราจะวิ่งไวนะครับผม เหมือนว่า Sinestrea เนี่ยเขาจะมี passive แบบของ skill เนี่ย2 skill เลยนะ skill หนึ่งเนี่ยก็มี passive หายตัวนะครับผม ulti เนี่ยก็มี passive แบบเลือดต่ำกว่า 40 เปอร์วิ่งไว โอเคผมมาไม่ทันทุกคน skill 2เนี่ยก็ถ้าเกิดเราจะฆ่าคนเราก็โยนมีดใส่ครับถ้าเกิดเราอยากเติมเลือดเราก็ดึงมีดกลับ ประมาณนี้เลยวิธีการใช้ แล้วก็เราสามารถปาใส่ตัวแท้งข้างหน้าเนี่ยแล้วเราก็โยนไปใส่ตัวข้างหลังได้นะครับตรงนี้หลบกระสุนก่อนดึงมีดกลับมาครับเติมเลือด เพื่อนเข้าเราเข้าครับ เกณฑ์ตายครับผมแต่ว่าระยะตีเราไม่ถึงนะ <laughs> ผมว่าถ้า Sinestrea ออกธนูตีไกลได้นี่ก็จะโหดนะแต่ว่า Sinestrea มันออกของกดไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมี passive ที่ต้องเอาไว้กดอยู่นะครับผมมันคือสล็อตเดียวกันกับแบบ item ของกดเลย ถ้าซินออกดาบฟ้าได้ก็เจ๋งเหมือนกันนะครับผม หายตัวก่อนครับเผื่อทอนจะเดินมา ยืนหลับยืนหลับยืนหลับ <laughs> ไม่มาเลยครับผม มาหลอดมาแทนนะมาหลอดอะไรอ่ะ วอขาดเอ้ยทำไมผมถึงเรียกไอหมอนี่เป็นมาหลอดไปแล้ววะ ขอจูนแป๊บทุกคน ไปบูตีไวครับรู้สึกว่าตอนนี้กำลังห้าวหาญ ใจมาครับผม ใจมาก็อย่าติ่มครับถ้าติ่มก็ต้องเป็นบูต้านเนาะแต่ถ้าแบบ ใจมาก็เป็นบูตีไว <laughs> เรามาดูกันว่าใจมานี่จะตายหรือเปล่า ปิ้ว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 ดึงตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเฮ้ยสลับเลือดเอ้า เมื่อกี้กดสลับเลือดแล้วนะ เฮ้ย มาเดี๋ยวสู้ได้นะสลับเลือด ตีดูดเลือดดูดเลือดดูดเลือด โอเค โดนเติม skill 2นี่โยนมีดแรงมากเลยนะ มาหรือเปล่ามานินมังกรเอ๊ะเขาเห็นนะเขาเห็นนะ เห็นแล้วไงอ่ะ โอ้โห ข้างหลังก็มี โอ้ เรามีสลับเลือดนะ อย่าไปหย่องครับอย่าไปหย่องเดินห้าวๆได้ แต่ว่าถ้าเกิด โดนซีซีแบบต่อเนื่องแล้วไม่ได้เข้าไปสลับเลือดอันนี้ก็ตายได้เหมือนกันนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นก็ต้องดูจังหวะนิดนึงนะ โอ้แต่ว่าเหมือนว่าแบบเพื่อนต้องการที่จะโฮมังกรตัวนี้โอ้ยแล้วดึงสวย ดึงสวยดูสวยครับ ผมฟรีโอ้ย โอ้โห ผมหายยังไวมีคนไม่สลับเลือดด้วย โอ้ตรงนี้พลาด เราไม่ได้มังกรเลยนะ เหมือนคือผมทิ้งกันนะมังกรตอนนั้นน่ะ ฝั่งนู้นเขามากันอ่ะเฮ้ย หลับรอหลับรอเหมือนในพุ่มจะมีนะ มีนะมีนะมีนะครับในนี้แหละเออสวย ตีตีตัวหลบเทน นี่สเต็ปยังมีอยู่ มีตายเกิดนะพี่ชายมาอีกรอบหนึ่งมาดิ อีกชุดหนึ่งอะมา <laughs> มาดิ ไปไหนเทน ขอตีหน่อยเออสวย เมื่อกี้นี้ก็จะเป็น passive นะครับผมบัตรเดเชอร์นะ ถ้าเกิดเราฆ่าครบ7ตัวเนี่ยเราสามารถกดเกิดได้นะครับผม ก็จะเฟี้ยว ซินเนเทียเนี่ยต้องทำความเข้าใจกับตัวมันดีๆนะ ว่าตัวมันเนี่ยค่อนข้างแบบมี mechanic ค่อนข้างเยอะนะครับผม skill 1 skill 2 skill 3เนี่ยคือค่อนข้างซับซ้อนอยู่ แต่ถ้าลองทำความเข้าใจดูเนี่ยมันก็เป็นตัวที่ไม่ได้เข้าใจยากขนาดนั้นนะครับ โป๊ะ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 แล้วโยนมีด ตายครับโคตรแรงตอนนี้ แรงมาก ได้แบบฟูก็โดดเข้ามาดิ ให้มาโดดมาเพื่อน เออมันเข้ามาแล้วตี ตีครับ ตาย เกณฑ์เข้ามา เรามีสลับเลือดอยู่ แต่ว่าเหมือนเขาจะเดินถอยครับ ถ้าเขายังเดินมาต่อเนี่ยคือโดนผมแน่ เป็นนี่ครับช็อตนี้ ผมปาแล้วดึงมีดตายคู่ครับผม ไหลตีป้อมครับ ตีเดี๋ยวเลือดครับจากสายตีใกล้นะ สายตีใกล้นี่เดี๋ยวเลือดโคตรแรงนะครับ ตัวมันดูโหดนะถ้าเกิดแบบ อ้าว เอ๊ะ ตายต่อแล้วต่อตายเหรอ <laughs> โอ้ ตัวมันดูโหดนะทุกคนถ้าเกิดเราเล่นเกิดอะเราเล่นรวยอะ ยังไงตัวมันก็โหดสิเนเทีย มันตีแรงนะครับแล้วไม่มีเดี๋ยวเลือดด้วย มีสลับเลือดอีก แต่ต้นเกมอาจจะเล่นยาก โอ้โหอันนี้คือ flicker ปะเนี่ย เกือบตายครับผม ไม่เป็นไรนะดูเลือดแบบชิวๆดูดิทีละ300อ่ะ ดูยังแรง ซินเนสเทียเนี่ยเหมือนว่ายิ่งตัวเราเลือดน้อยเนี่ยมันก็จะยิ่งตีดูดเลือดแรงนะครับ เพราะงั้นเนี่ยแบบตอนซินเนสเทียมันเลือดจะตายเนี่ยคือมันก็ดูไม่ตายสักทีแหละเพราะว่ามันดูดเลือดแรงครับ แล้วก็ มันฟันแรงตามเปอร์เซ็นต์เลือดของฝั่งตรงข้ามไปนะยิ่งศัตรูเนี่ยเลือดน้อยเนี่ย skill 2ในสายตีใกล้ของเราเนี่ยมันก็จะยิ่งแรงขึ้นด้วยนะครับเป็นเอฟเฟกต์เหมือนดาบแดงเลย แล้วยิ่งเอามา combo กับดาบแดงนะผมบอกเลยว่าตีโคตรแรงอันนี้เราค่อยๆจุกไปด้วย skill 1เป็น passive ของ skill 1นะยืนหายตัว ค่อยๆ กระเทิบกระเทิบเข้าไปเรื่อยๆ อุ้ย โยนมีดครับ อุ้ยผมตาย ลืมขายของครับผม <laughs> ไม่ pro player เลยวะ ดึกแล้วทุกคนมันก็จะแบบจะง่วงๆหน่อยนะ อันนี้คือพลังเฮือกสุดท้ายแล้วที่ยังดูดีดเนี่ย จริงๆแล้วก็ง่วงแล้วครับผม จบบ้านเลยแล้วกันนะจะได้ไปนอน <laughs> ตี ดูดเลือด แล้วตีโอ้ยไอหมอนี่มันมีเคียวว่ะ ตีบ้าแล้วครับผม GG ครับแล้วก็กด ulti แบบเท่ๆไปหนึ่งที เฮ้ยมียืนเต้นด้วยว่ะ <laughs> เกมก็เป็นเกมที่สนุกนะครับผมเราก็ snowball เลยนะ fight แรกเนี่ยอ่ะเราแบบทำได้ทุกคนทีมเราแบบทำ fight แรกได้แล้วผมได้ค่าด้วยประเด็นน่ะ ถ้าเกิดผมไม่ได้ค่าเงินมันก็จะไม่ได้มาไวของมันก็จะไม่ได้มาไวขนาดนี้เนี่ยเพราะของมันมาไวแล้วมันก็เล่นได้ไวไง ตัวเป็นตัวที่ต้องการของอ่ะแล้วของมาไวโอ้โหโหดอย่างไวครับผม และ MVP ครับเกมนี้ เดี๋ยวมาดู damage ดีกว่าว่าเกมนี้ทำ damage ไปเท่าไหร่นะครับผม damage 34% โคตรเยอะอะ <laughs> ก็นี่แหละมันเป็น assassin กึ่ง carry นะผมว่าเพราะว่า มันมีความสามารถของ carry อ่ะคือมันแบกได้มันตีไกลได้ damage มันหนักครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางการเล่น Sinestrea ครับใครที่สนใจเนี่ยก็ลองไปเล่นตามดูได้นะครับตอนคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ